สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะวันนี้ผมจะอัดคลิปแล้วบางทีผมอาจจะแพ้ในไลฟ์
กิ้งก่าด้วยกิ้งก่า
พ่อแม่ผม
กิ้งก่า
นี่ค่ะท่านผู้ชม อะตอมมามันอัดกัน นี่
ครับ
ดู
ดูกิ้งก่า
กิ้งก่า กิ้งก่านะคะไม่ให้งู
กิ้งก่า
นี่มันมีแขน มันมุดเข้าไป คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึง มันไปไหนอ่ะ ทำไมต้องมามุด
โอ้ย
ทำไม มันต้องมามุดอยู่ในนี้
กิ้งก่า
มันมองยากอ่ะ
กิ้งก่า
มันไปทางไหนแล้วอ่ะ มันไปไหน
รู้เดี๋ยวผมตรวจสอบเอง
อึ๊บทำไมผมต้อง มามุดอยู่ใต้รถเนี่ย อึ๊บผมต้องเข้าไปเลย
ไหนไอ้รถนี้ไม่
ไม่มี
ใส่รถ
มันคงไม่เหมือนจิ้งจก
เอาใส่รถตาตั้ม
มันคงไม่เหมือนจิ้งจกใช่ไหมที่มันไต่ได้
กิ้งก่ากิ้งก่า
เจอเดี๋ยวซากตุ๊กแกของเล่น
กิ้งก่า
แล้วมันไปทางไหนอ่ะ ทางมันเล็กอ่ะแล้วมันวิ่งไปทางไหนอ่ะ
ใช่
ฮึบ
มันจะเอ็นนี่เกียร์
เอาของออกมา
เจอแล้ว
ลือเอ้ยผมเจอแล้ว มันมาหลบอยู่นี่อีกนี่เอง นั่น ออกมาเร็ว วิ่งตามไป
กิ้งก่าเพื่อน
เพื่ออัดคลิป เพื่อให้ทุกคนเห็นผมจะยอม
จับมา
เสียงเพื่อไปหามันหวังว่ามันคงไม่ได้อยู่ตรงเท้าผมแล้วมันวิ่งมากัด ต้องไปตรวจไปเฝ้าทุกทาง ดูทางนั้นสิ มันวิ่งขึ้นไปทางนี้หรือเปล่า เพราะมันหลบยาก มันวิ่งเร็วมากอะ แถวนี้หรือเปล่า แถวนี้มีไหม ในกลุ่มเรา3 คนนะตอมมีใครเจอบ้าง
มันเป็นตัดอะไร
มันคงไม่ได้หรอกเพราะมันคือกิ้งก่า ไหนไหนไหนเลย
อ่ะ เจออาวุธแล้ว
อย่าเพราะอะไรจะให้ทุกคนดูอย่าเอาไปตีมัน แถมบาปด้วย
ตีตูดมันอ่ะ
อย่า
มันไม่ตูดไหมอ่ะ
ไม่มี มีแต่กระเจียว
แล้วมันซี่ยังไงอ่ะ
หยุดพูด อะ
เอ้ย
มันอยู่แถวนี้หรือเปล่า เพื่อจะอยู่จะวิ่งออกมาด้วยกัน มันคงไม่ได้ไปเกาะอยู่ตรงหลังเสื้อใครใช่ไหมทุกคนตรวจดูบนหัวแล้วก็ดูตรงหลังตัวเองด้วยจับดูว่ามันเกาะอยู่ตรงหลังใคร มันในกลุ่มละ2 คนนะไม่มีหรอก น่าจะอยู่ตรงหลังอ้วนหรือเปล่า นี่ ออกแล้ว ไม่มีนะ
ว่าเป็นตัวทวน
ไม่ใช่ว่ามันตัวช่วยหา
ว่าเป็นตัวทวง
ไม่เป็นตัวช่วยหาอันนั้นตัวแท้งวิ่งหาเลย
ว่าเป็นตัวแทง
ไป ใครอยากเป็นตัวแท้งอยู่ด้านหน้า
เอางำก่อน
อาจารย์เฝ้าทุกทางต้นไหนจะไปเฝ้าตรงนั้น ไหนท่านผู้ชม ตรงไหนครับเนี่ย ท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าคะ ถ้าเห็นจากในคลิป ช่วย เมนบอกผมด้วย ผมมองไม่เห็น
น่าจะมาอยู่ตรงนี้
มันคงไม่วิ่งออกไปเลยใช่ไหม มันอาจจะวิ่งออกไปก็ได้นะ ออกไปดูไป
ออกไปดูให้ทั่วๆไป
มันก็ตัวค่อนข้างใหญ่นะมองมันจากระยะ
แล้วมันอยู่ มันลงพ่อได้ด้วย
ไม่ กิ้งก่ามันโดนน้ำแล้วมันตายเลย เดี๋ยวนะผู้ชมทำไมมันเหมือนเต่าตัวหนึ่งเลยนี่มันแก้มแดงๆอะนะท่านผู้ชมผมไม่รู้จักสายพันธุ์นะแต่ผมเคยเลี้ยงไง นี่มันหน้าคล้ายเต่า มันคงไม่อยู่แถวนี้ใช่ไหม ต้องขี่สกูตเตอร์เล่นในบ้านนี่
ผมจะบอกว่าผม
โอ้ยท่านผู้ชมอุปสรรคฝนตก อุปสรรคที่ผมจะไม่ได้เจอกิ้งก่า โอ้ยทำไมมันต้องมาฝนตกตอนนี้เนี่ย มันไปอยู่ตรงไหนเนี่ยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมพอจะเห็นกันบ้างหรือเปล่า ตัวแท้งอยู่ไหน
ว่าฉันอยู่นี่
ไปหาสิ มันวิ่งเข้าไปในบ้านหรือเปล่า ไปดูไปเผื่อคนในบ้านจะโดนกัดไปเลย ไปดูดีกว่า เดี๋ยวตัวอะไรถุยน้ำลายใส่หลังนะหนาว กิ้งก่าคงไม่ได้ถุยใส่ใช่ไหม
ไม่ใช่เราก่อนออก
ฝนตก ท่านผู้ชมฝนเริ่มลงเม็ดแล้ว แต่ผมก็จะไม่หยุด โอ้ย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 ไม่น่าบอกไม่หยุดเลย
กิ้งก่าอีกแล้วเหรอ
เปียกแล้วท่านผู้ชมเปียกแล้ว ผมนี่แหละเปียก โอ้ยโอ้ยโอ้ยท่านผู้ชม ฝนตกแล้วก็กราบลาท่านผู้ชมทุกท่านกันไปด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ